สวัสดีจ้า วันนี้เฮาก็จะพามาทำกรอบกันเด้อจ้า ดูวิธีการทำกรอบการเย็บจ้ะ อันนี้ก็เป็นกรอบที่เราเย็บตัดประกอบเรียบร้อยแล้วจ้า มาดูกันเลยจ้า นี่จ้าทุกคน อันนี้เฮาก็ตัดเรียบร้อยแล้วจ้า วิธีการทำกรอบที่เฮาถ่ายลงไปนั่นนะจ้า อันนี้ก็คือจะเป็นกระจก กระจกที่เฮาจะตัดใส่ อันนี้ก็จะเป็นฝาหลัง แล้วถ้าทำออกมาแล้วประกอบก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ เนี่ยข้างหลังเย็บ ก็จะเป็นหนึ่งกรอบจ้ะ มาดูกันเลยจ้ากรอบที่เราทำไว้ หลายจ้ะ นี่เลยเหรอ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกรอบที่เราทำไว้เยอะๆเด้อจ้ะ นี่ที่พร้อมจะส่งให้ลูกค้านี่จ้ะ มาดูอยู่ในลังนี่ อันนี้เราก็แพ็คไว้ด้วยจ้ะนี่ นี่จ้ะ อันนี้แพ็ค อันนี้แพ็คใส่ลังเรียบร้อยแล้วจ้ะ ที่แพ็คนี่ ก็จะมีอันนี้ด้วยแพ็ค นี่จ้ะ ใครจะสนใจสั่งขนาดไซส์ 4 คูณ 6 อาร์ตรูปแบบไปใส่กรอบขายไปขายต่อนี่ก็สอบถามมาได้เด้อจ้าเนี่ย เนี่ย 4 คูณ 6 สวยๆเลยจ้า นี่ นี่จ้ะ 4 คูณ 6 ขนาด 4 คูณ 6 สนใจอยากได้กรอบไปขายต่อบวกราคา เป็นงานอดิเรกสอบถามมาได้เด้อจ้า นี่ เฮาก็อัดรูปอัดหยังประกอบใส่กรอบให้ลูกค้านี่แหละจ้ะ ประมาณนี้ มันก็จะมีสีขาวนี่จ้ะ มีสีขาวสีดำ พอทำเสร็จแล้วก็จะแพ็คใส่ถุงพลาสติกให้ลูกค้า เขาก็จะเอาไปขายต่อกันจ้ะ นี่แหละจ้ะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบมาถามได้เด้อจ้ะ นี่แหละจ้ะเนี่ย อันนี้คือทำไปละเนี่ย ทำได้หลายวันนี่ อันนี้ก็คือ 200 กว่ากรอบ ประมาณ 200 กว่ากรอบจ้ะ นี่นะ ก็ทำตัดไปทำไปบ้าง เหนื่อยก็พัก อันนี้ไงครับ อันนี้มีใครบ้างนี่ครับ มีถุงเงินใช่ไหมครับ ถุงเงินมาช่วยแพ็คใช่ไหมครับ <laughs> มีแมว น้องถาม ถุงเงินจะช่วยแพ็คใช่ไหมครับ อ๋อ ถุงเงินจะช่วยแพ็ค นี่แหละจ้า <laughs> ก็จะประมาณนี้ แมว มา แมว แมว ไปละ พิสูจน์ละ ถุงเงิน มา เราเรียกก็มา รู้จักความมากเลยอะ มาเหรอครับ มาช่วยแม่ทำงานเหรอครับ โอ้ย เก่งจังเลย เรียกก็มาเนี่ย แม่ทำงานก่อนนะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้เด้อจ้า เนี่ยเป็นกรอบขนาดไซส์ 4 คูณ 6 นี่จะอัดตัด นี่แหละจ้า โอเคจ้า เอามาให้รับให้ชมกันเด้อจ้า กรอบรูปสวยๆงามๆ ตัดเองโดยช่างปาล์ม ตัดบ้างพักบ้าง นี่ค่ะ อยู่กับถุงเงินด้วยนะคะ ถุงเงินช่วยแม่ทำงานนะครับ โอเคจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย